โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ แอดออฟคิดเคนะครับวิวกับ Ragnarok M Eternal Love นะครับคลิปนี้มา feat กับ CODASHOP อีกแล้วคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ patch ใหม่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็น่าจะได้มาเที่ยวกันแล้วเพราะผมเนี่ยลงคลิป preview อัปเดต patch มาให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองอมัตสึนะครับนี่เลยเมืองใหม่นะครับที่เราเอาไว้นะครับทำ quest แต่งงานนั่นเองครับรวมถึงปลดล็อกหมู่ใหม่ๆด้วยคุณผู้ชมนะครับเป็นเมืองที่เอาไว้ทำ quest แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจเท่านั้นนั่นแหละนะครับแล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับตอนนี้ก็สามารถเก็บเพิ่มได้แล้วนี่เลยผมก็ทะลุหลอด เก้าสิบเก้า มาแล้วนะครับรวมถึงระบบแต่งงานแล้วก็ดันของ Oracle นั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้คุณผู้ชมนะครับก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับจาก CODASHOP มามอบให้คุณผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับสายเปย์เกม Ragnarok M โดยเฉพาะเลยคุณผู้ชมนะครับโดยตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์เติมเงินเกมนะครับของ CODASHOP คุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้นะผมเคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ C O D A S H O P CODASHOP นะครับมีโปรโมชั่นดีๆมามอบให้ขา อาร์ โอ เอ็ม อีกแล้วคุณผู้ชมนะครับอ่ะเข้าเว็บไซต์ของเขานะครับ โคด้าช็อป ดอท คอม นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่ด้านล่างคุณผู้ชมไปที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์ปุ๊บเข้าให้นะครับเพื่อที่จะไปดูโปรโมชั่นใหม่กันนะครับพิเศษเฉพาะวันนี้เลยนะครับวันแห่งความรักนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับนี่เลยเลื่อนลงมาด้านล่างคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่ามีโปรโมชั่นตื้อๆนี่เลยครับรับ e คูปองนะครับส่วนลดห้าสิบบาทฟรีสำหรับลูกค้านะครับ Rabbit Line Pay เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับอ่ะว่าแล้วก็ขอกดไปดูกันหน่อยนะครับขออ่านเงื่อนไขนิดนึงนะครับนี่เลยครับรับ e คูปองส่วนลดห้าสิบบาทสำหรับเติมเกม อาร์ โอ เอ็ม นะครับผ่าน Rabbit Line Pay คุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับนี่เลยต้อนรับวาเลนไทน์นะครับด้วยโปรโมชั่นดีๆจาก CODASHOP และ Rabbit Line Pay เพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้าที่มี Rabbit Line Pay สามารถรับคูปองส่วนลดห้าสิบบาทได้ทันทีเพียงกดลิงก์ด้านล่างคุณผู้ชมนะครับอ่ะเขาก็จะให้กดลิงก์นี้นะครับโดยที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องกดรับนะครับคูปองผ่านมือถือเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปลิงก์นะครับกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นี่คุณผู้ชมนะครับอ่ะแอปนี้นะครับแอป ไลน์ นะครับซึ่ง Rabbit Line Pay เนี่ยนะครับจะเป็นวิธีการชำระเงินนะครับผ่านระบบของเขาที่เขาเรียกกันว่า Rabbit Line Pay นั่นแหละคุณผู้ชมนะครับอยู่แถบขวามือสุดเลยนะครับอยู่แถบนี้นี่นี่เลยนี่เลยนะครับ Wallet กดเข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้นะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนนะครับไปดูกันนะครับคลิกรับคูปองผ่านมือถือกดเข้าไปเลยครับปุ๊บเข้าให้ตรงนี้ฟับนะครับอ่ะมันก็จะลิงก์มาที่ ไลน์ Open in Line ใช่ไหมได้เลยครับอ่ะเด้งขึ้นมาครับ Pop up อาร์ แอล พี นะครับ Rabbit Line Pay Coda Shop นะครับ Discount คูปอง ห้าสิบ บาทนะครับ Valid ครับใช้ได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถไปที่ View Merchant Page ได้ก็คือร้านพ่อค้าของ Coda Shop นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับกด Get คูปองได้เลยคุณผู้ชมครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับด้านล่างคูปอง Issue นะครับ Valid Period นะครับก็คือวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันเดียวกดโอเคไปเลยนะครับผมอ่ะโอเค ตอนนี้นะครับ redeem by paying ผ่าน my code นะครับอันนี้เลยคุณผู้ชมด้านล่างสุดนี้นะครับแล้วก็กด redeem ไปเลยชิปเข้าให้นะครับเด้งขึ้นมาปุ๊บนะฮะอ่ะโอเคเราก็ใส่ pin code เข้าไป pin code นี้ไม่ใช่นะคุณผู้ชมเป็นรหัสผ่านของเครื่องคุณเองนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นเป็นหน้าโค้ดนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยกำลังจะใช้งานนะครับโค้ดของ CODASHOP Discount Coupon นะครับส่วนลด ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับอ่ะเราก็กลับไปที่นะครับเว็บไซต์ของ CodaPay อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลงมาล่าสุดคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์นี้ครับนี่เลยพาไปเติมเงินนะครับ อาร์ โอ เอ็ม กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าง่ายมากๆจบที่เดียวอ่ะกดเข้าไปนะครับเราก็ทำการอีกแล้วนะครับป้อน ไอ ดี อันนี้วิธีเดิมเป๊ะๆง่ายมากๆสี่ step คุณผู้ชมนะครับก็อันดับแรกนะครับในส่วนของป้อน ไอ ดี นะครับอย่าลืมที่จะไปดู ไอ ดี ของเรานะครับที่ตัวเกมนะครับอ่ะจัดมาครับก็คลิกไปที่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับอ่ะเผื่อใครดูไม่ทันนะครับตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็จะมีด้านล่างครับเป็นเลขอยู่อย่างผมเนี่ยเลข ไอ ดี คือ สี่ สอง เก้า สี่ เก้า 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 ห้า สี่ เจ็ด นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการกรอกลงไปแล้วนะครับนี่เลยครับ สี่ สอง เก้า สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สี่ เจ็ด คุณผู้ชมก็กรอกนะครับ ไอ ดี ตัวละครที่คุณเนี่ยอยากจะเติมเงินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเลือกราคาเหมือนเดิมว่าคุณเนี่ยจะเติมเงินนะครับที่ราคาเท่าไหร่ซึ่งมันจะลดที่ราคาเท่าไหร่ก็ได้เป็นจำนวน ห้าสิบ บาทไปเลยเมื่อเติมผ่าน Rabbit Line Pay คุณผู้ชมอ่ะผมเลือกเป็นเท่าไหร่ดีละเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สิบหก Big Cat Coin นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะแสดงราคามาว่า เก้าสิบ บาทใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับเราก็เลือกที่ Rabbit Line Pay ครับอันนี้เลยนะครับอันนี้บรรทัดนี้ครับอ่ะกดคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับเสร็จแล้วก็ทำการใส่อีเมลด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับว่าอีเมลที่คุณใช้เนี่ยคืออีเมลอะไรเพราะว่าเขาจะส่งนะครับใบเสร็จมาให้นั่นเองนะครับอ่ะเอาเป็น ad off นะครับสุดหล่อแล้วกันนะครับจัดไปนะครับแล้วก็กดซื้อตอนนี้ได้เลยครับผมปุ๊บเขาให้อ่ะกดขึ้นมาปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับเพื่อยืนยันให้เรียบร้อยตรวจเช็คข้อมูลให้ถูกต้องคุณผู้ชมนะครับ nickname นะครับชื่อที่จะเติมเข้าไปคือ แอด ที วี สอง นะครับ user ไอ ดี นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับราคา เก้าสิบ บาท แล้วก็จ่ายผ่าน Rabbit Line Pay เนี่ยคุณผู้ชมกดทำการยืนยันและชำระเงินได้เลยนะครับมันก็จะโหลดเข้ามาหน้านี้นะครับกดปุ่มดำเนินการต่อเพื่อทำการชำระผ่าน Rabbit Line Pay อ่ะกดไปเลยครับมันก็จะเด้งไปปุ๊บเลยนะครับที่หน้านี้นะครับแล้วก็มันจะเปิดแอป ไลน์ ต่ออีกทีนึงนะครับเรียกได้ว่าคือลิงก์กันสะดวกสบายมากนะครับเปิดในมือถือคุณผู้ชมนะครับและนี่คือหน้าจอ Summary นะครับหรือว่าสรุปยอดนะครับว่าเราเนี่ยกำลังจะเติมเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ Big Cat Coin นะครับผ่านเจ้าที่ชำระคือ Coda Payment นะครับก็คือหรือว่า Coda Shop นั่นเองอันนั้นเป็นชื่อบริษัทเขานะครับแล้วก็ชำระเงินนะครับผ่าน Rabbit Line Pay ที่แอป ไลน์ นี่แหละนะครับสังเกตว่าคุณผู้ชมผมเนี่ยสั่งซื้อนะครับในราคา เก้าสิบ บาทนะครับแล้วคูปองเนี่ยคือมันจะขึ้นมาให้ออโต้เลยคือคุณไม่ต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวายนะครับคือระบบมันดีมากคุณผู้ชมนะครับแล้วก็รับส่วนลด ห้าสิบ บาทฟรีๆไปเลยนะครับแล้วก็ทำการตัดเงินนะครับผ่าน Rabbit Line Pay เนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาพวกแอปพลิเคชันธนาคารนะครับหรือว่าไปเติมที่ตู้บุญเติมก็ได้นะครับแล้วก็โอนเงินเข้าไปในบัญชีของ Rabbit Line Pay เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะมีอยู่นะหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับแล้วก็สังเกตว่านะครับราคา เก้าสิบ บาทนะครับหักไปแล้ว ห้าสิบ บาท แล้วก็เราเนี่ยจ่ายเพียงยอด สี่สิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเห็นไหมด้านล่างนะครับจะมีจำนวนเงินที่ต้องชำระอยู่ ซึ่งเขาจะหักส่วนลดตรงนี้ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ ทำการกด Pay ไปได้เลยนะครับใส่ PIN code อีกรอบให้เรียบร้อยนะครับผมอย่างที่บอกนะ PIN code นี้นะครับเราตั้งเองนะเพราะว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยของโทรศัพท์เราไม่ใช่ว่าต้องเอามาจากที่ไหนนะครับแล้วก็ทีนี้สรุปยอดของจริงนะครับมาอีกแล้วนะครับ product price นะครับราคา เก้าสิบ บาท คูปอง discount ห้าสิบ บาท จ่ายเพียง สี่สิบ บาทเท่านั้นอย่างฟินเลยจ้ากด Pay ไปดิครับรออะไรครับและนี่คือติ้งเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับมันหักแล้วนะครับจากเมื่อกี้ผมมี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับมันหักไป สี่สิบ บาทครับคุณผู้ชมเหลือเพียง เจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะครับเป็นอันเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับเติมเงินเสร็จแล้วนะครับผ่านโปรโมชั่นของ Rabbit Line Pay แล้วก็ CODASHOP นะครับอ่ะทีนี้ผมขออนุญาตนะครับกลับไปดูที่ตัวละครผมอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูที่จดหมายนะครับและมาแล้วคุณผู้ชมนะครับนี่เลยแจกรางวัลสำเร็จนะครับผมเติมมาทั้งสิ้น สิบหก เหรียญแมวนะครับงอจัดไปนะครับเด็ดดวงมากๆเลยคุณผู้ชมนี่เรียบร้อยนะครับก็ได้รับเหรียญแมวเสร็จสิ้นนะครับทั้งสิ้น สิบหก เหรียญแมวนี่เลยนะครับจากการเติมเงินนะครับผ่านเว็บของ CODASHOP นะครับที่วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับมามอบให้นะครับผ่านการเติม Rabbit Line Pay ในวันนี้วันเดียวคือ สิบสี่ กุมภาพันธ์คุณผู้ชมนะครับวันแห่งความรักลดไปเลย ห้าสิบ บาท เอาใจสาวก อาร์ โอ เอ็ม โดยเฉพาะนะครับจัดไปก็อย่าพลาดนะครับที่จะมาเติมเงินนะครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับของ CODASHOP นะครับแล้วก็ Rabbit Line Pay คุณผู้ชมนะครับส่วนลดวันนี้วันเดียว ห้าสิบ บาทจัดไปก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมในคลิปนี้หวังว่าจะไปลองทำกันได้อย่างถูกต้องเพราะวิธีเนี่ยไม่ยากเลยแถมมารีวิวให้ละเอียดเลยด้วยนะครับจัดไปส่วนลดฟินนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วยนะกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Ragnarok M Eternal Love ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า